สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับการ์ดใบใหม่ทั้งเคทบิชอปแล้วก็ Marvel Boy เลยนั่นเอง ซึ่ง deck ในวันนี้นะครับก็คือโลกิทีน่านั่นเองเป็น deck ที่เล่นสนุกสุดๆและผมสามารถไต่ rank ได้ยาวๆครับ เจอ meta ก็ไม่หวั่นนะเพราะว่าเราใส่ tech card มาด้วย เอาละเราเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบเลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม ใบแรกคิตตี้ไพผมเอามาเล่นทุก turn ได้เรื่อยๆทำให้ทีน่าเราโตแล้วก็คิตตี้ไพก็โตเองด้วยนะครับ ต่อมานิโกะครับผมเป็น drop หนึ่งที่ยืดหยุ่นเอามาเล่น turn 1 turn 2 turn 3อะไรก็ว่าไปตามสถานการณ์ใส่มาให้ Marvel Boy buff ให้ด้วยนะ ต่อมาไนท์ครอว์เลอร์ครับเป็น drop หนึ่งที่ใช้ง่ายเพราะว่าลงไปสามารถย้ายได้หนึ่งรอบย้ายเข้า role ที่เล่นไม่ได้ได้ด้วยนั่นเอง ต่อมากระรอก Squirrel Girl ครับเอามาเสกกระรอกนะแล้วก็สามารถให้ Marvel Boy buff ได้อย่างเต็มที่เลย turn 1เล่นแค่ Squirrel Girl turn 3แล้วเล่น Marvel Boy buff ได้3ใบคุ้มๆครับแล้วก็เอามาลด cost ให้ Mockingbird ได้ด้วยนั่นเอง ต่อมาทีน่าครับก็เป็นพลังหลักของ deck นี้เลยเหมือนกันเพราะว่าสามารถโตได้เองทีละ3ถ้าเราเล่นการ์ด2ใบนะครับ ต่อมาเคทบิชอปผมเอามาเสกลูกธนู ซึ่งลูกธนูเนี่ยก็ลด cost ให้ Mockingbird ได้แล้ว 1 ให้ Marvel Boy โตได้อีก2ครับแล้วก็แรงมากๆนะแต่ละใบครับใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะ ต่อมาคาสนาโนวาครับผมเอามาแก้อาริเชมเป็นหลักนะครับ เจออาริเชมมีคาสนาโนวาเนี่ยคือ snap ใส่ได้เลย เราจะแพ้แค่ชางชีกับชาโดคิงเท่านั้นแต่ว่าไม่เสียหลายนะครับแค่ drop 3ที่เราได้ power ไป10 10เนี่ยก็คือคุ้มค่าแล้วนั่นเอง ต่อมา Marvel Boy เอามา buff drop 1ทุก turn ครับซึ่ง deck นี้ drop 1หาไม่ยากทั้งคิตตี้นิโก้ไนท์ครอว์เลอร์ Squirrel Girl แล้วก็ธนูของเคทบิชอปอีก เรียกได้ว่า buff อิ่มๆครับ ต่อมา Copycat ก็เป็น good card ที่ดีใบหนึ่งครับผมเอามา Copy text ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมหนึ่งใบ แล้วก็ใบนั้นจะไร้ความสามารถไปเลยนะ ก็ถ้าเราก๊อปได้แจ่มๆ อย่างเช่นเซล่าไอรอนแมนอะไรเงี้ยคือแทบจะชนะเกมได้เลยนะครับ ต่อมาโลกิเอามาเล่น deck ฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเรา turn 3ได้โลกิเนี่ยแล้วเราเล่นการ์ดที่มาจาก deck ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost ลดลงเนี่ยคือ value เราจะนำครับทำให้เรานำเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อมาชางชีเป็น tech card เอามาแก้ตัวใหญ่ครับแค่นั้นเลยเนาะ และสุดท้ายเป็น Mockingbird นะผมลด cost ตามจำนวนการ์ดที่ไม่ได้ใส่มาใน deck ซึ่งมีทั้งกระรอกทั้งฮอกอายคิดเบชอปแล้วก็การ์ดจากโลกิด้วยทำให้ Mockingbird เนี่ยเป็น 10 power ที่เล่นได้ง่ายมากใน deck นี้นั่นเอง ผมคร่าวๆก็จะมีแบบ กระรอกใช่ไหมให้ Marvel Boy buff แล้วก็ทีน่าเล่นทุก turn ไปเรื่อยๆนะ ถ้า combo แล้วไม่มาอะไรจริงๆ เล่น deck เป็นซูเทียม Marvel Boy buff ไม่ได้ก็เล่นโลกิซะหมดเรื่องง่ายๆครับผม เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้เปิดด้วย Copycat ครับ ขโมยเซบาสเตียนชอมาหนึ่งที ผมปิด emote ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะพ่นลมทำไมครับ ผมไม่เล่นนะนิโกะตอนนี้ เราไม่อยากทำลายเพื่อจั่ว2 Black Vortex ครับและ top deck เราเป็น ทีน่าด้วย ทีน่าไว้ก่อนแล้วกัน ผมอยากเล่นคาซันด้าก่อนนะครับแล้วค่อยโลกิ คาซันด้าขวาแล้วกันครับ เธอน่าจะเป็นโลกินิโกะไม่ก็โลกิไนท์คอลเลอร์นะครับ ตามที่เราวางแผนเอาไว้ครับ คาซันด้าเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราโลกิเปลี่ยน มุขวาซะด้วย ตอนนี้โกะกลางปะ หรือที่จริงไนท์คอลเลอร์ก็ได้นะครับแล้วก็โลกิเลย เพลงนี้ก็ดีครับ ไนท์คอลเลอร์แปลงร่าง เป็นฮักโอเคใช้ได้ แล้วก็เกวนทูครับ คาซันด้าอีกแล้ว ผมคาซันด้า absorb เลยปะ เพราะเขาเป็น deck Surfer อยู่แล้วนะครับ ดูจากสภาพ คาซันด้าเราไม่แรงมากแต่ว่าอย่างน้อยช่วย ทำให้ใบต่อไปที่เขา top deck ขึ้นมาเนี่ยเบาลงได้แน่นอนนะครับ เปิดมาเป็นน็อกเทิร์นแล้วก็ฟอร์ดแปลงร่างครับเป็นฮามดอลเลื่อนซ้ายไปหนึ่งที ตรงกลางโดนอุดเรียบร้อย ต้องขอบคุณฮามดอลที่ทำให้ผมมีวันนี้หรือเปล่า โอ้เป็นฟอร์ดครับ งั้นเราเล่นฟอร์ดกลางปะ แล้วนิโกะก็จะ buff ตรงกลางถ้าเขาซื้อว่าเซิร์ฟเฟอร์เขาโตอีก2นะเราไม่ปลอดภัยเท่าไหร่หรือเปล่า อาจจะต้องเป็น เพนี้ป่ะ แล้วพอเราเล่นใบถัดไปนิโกะจะคูณ2ก็จะเป็น8ตรงกลางเราก็เล่นแค่นี้ก็ได้นะครับ ชิวๆเราเล่นซ้ายกับกลางเป็นหลัก ทางขวาถ้าชนะได้ก็ดี คิดว่าเขาน่าจะยอมถอยไหมตัวปิดตรงกลางไว้แล้วครับ ยังอยู่นะ เรามาดูกันว่าเราจะเจอกับอะไรครับ ทางซ้ายรุนแรงจัดเลยนะ เป็นบรูดซ้ายครับทางขวาเป็นซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ และปรากฏว่าเราชนะมาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
ตัดกันมาที่เกมนี้ครับ Copycat ขโมย Moon Knight มา อีกฝ่ายไปเรียก discard หรือเปล่า แบบนี้แปลว่าเราไม่อยากเล่น Moon Knight นะ ที่ Copycat เราไปจิกมา อีกฝ่ายเปิดที่วอร์เมียเลยครับเป็นมิก โอ้โห ที่จริงมิกเราเก็บไว้เล่นทีหลังก็ได้นะแบบเดี๋ยวย้ายมาเข้าวอลเมียได้อยู่ดีอ่ะ โอ้ top deck เคทบิชอปพอดีครับจัดไปเลย แล้ว turn 3เราเล่นเป็นคาซันด้าดีกว่านะ ว่ามือตาม curve อยู่ครับ น่าเป็นกัปเปิลแอโร่กับพิมแอโร่ เขาเบรดครับตัดเป็นอโพคาลิปไปพอดีเลยนะ โอเคทางขวาแบ็กวอเท็กซ์น่าจะเป็นหน้าที่ของแอโร่ตรงนี้แหละผมคาซันด้าไปก่อนเลยละกันนะครับ ทีนี้คือ เราอยากจะโลกิไหม ผมว่าเราโลกิได้นะ เอา deck เขามาเล่นดีกับเราไหมหรือว่าเราจะไปเล่น deck เราเลย ถ้าอย่างนั้นเราต้องเล่น play นี้ ยอมเสียแกปเปิลแอโร่ไป ผมว่าโลกิเก่งกว่าปะ เราไปเว โลกิดีกว่าครับ ไป ผมพิมพ์แอโร่เพื่อทำลายที่วอร์เมียไปก่อนนะ ได้โพคาลิปมา แต่สุดท้าย turn 6เราโดนสลับมืออยู่ดีครับ โห อย่างนี้เราไม่น่าโลกิเลยปะเนี่ย Copycat ปะ Copycat เพื่อทิ้ง Mockingbird ครับ แล้วก็คิตตี้ Grapple Arrow ใช้ได้นะ ไป play นี้แหละ ทิ้ง Apocalypse มาให้ฝั่งเราเนี่ยแหละ เรียบร้อย Mockingbird ไปแล้ว Grapple Arrow ครับ แปลงร่างเป็น Leader Leader ได้ Modok อ้าว แล้วเขาก็ได้ Apocalypse กับ Swarm ไปอย่างนี้ เริ่มแย่ แย่แล้ว ไม่นะ แล้วเกม bug ไปเลยครับ โอ้โห อึ้งอยู่นาน
Apocalypse.
เขาเล่นโมด็อกอยู่แล้ว เพื่อทิ้งมือทั้งหมดนะครับ ก็มาสลับมืออยู่ดีไง play นี้เราอาจจะไม่ต้องเล่นโลกิจริงๆก็ได้นะเนี่ย
เห็น
อาร์มดอครับ ทางซ้ายเขาตันเรียบร้อย เราก็แค่ไม่สู้ซ้ายปะ ตรงนี้ ยากไหม โมดอกไม่ได้ช่วยเลย โอเคต้องวัดใจปะหรือเราเล่นซ้ายได้ ทางซ้ายเขามีแดคูล่าสุดท้ายเราไม่น่าสู้ไหมอะ เรามีแกปเปิลแอโร่อยู่ด้วยนะระวังนะ คงต้องเป็น play นี้นะผมว่า ไม่เราได้แค่โพคาลิปขวาดิ แย่ละ เขามีสวอร์มีอโพมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แต่เรามีแค่อโพคนเดียว หลับตาไปดูไปดูไปดู แล้วเขาเล่นกลางอยู่แล้วไหมนะ นี่ไง อัสวอร์มกลางไง แล้วแต้มห่าง เหมือนว่าเราจะไหวนะ เป็น play ที่เราเล่นถูกใช่ไหม ตึงตึงคิดเลขไม่ทัน แต่ชนะโอเคเกือบไปนะ มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็นปราสาทแบ็กสโตน ผมนี่โกคูณ2เลย เราต้องชนะที่นี่ให้ได้นะฮะ แล้วเราโลกี turn 2เลยปะล่ะ อุ้ย ผมอยากเล่น play นี้มากกว่า turn หน้าเราจะได้เล่นฮัก ที่ตรงกลางเยอะๆได้นะครับ เราเอาลูกธนูเนี่ยมาแปลงเป็นฮักได้ เป็น Invisible Woman ครับ เป็น deck เฮล่าโมดอกเหรอ ก็เป็นไปได้นะ ผมอยากคาซันด้าก่อนนะ ตรงกลางก็แกปเปิลไปเลย ย้ายไนโคเลอร์มาช่วย จัดไป เขาไม่ได้ที่แกมมาแลบเลยฮะ เป็นเมจิครับ เปิดลิมโบขึ้นมา ผมไม่อยากเล่นลิมโบเลย เพราะว่า location เราเต็มไวมาก Copycat ครับ เอาไอออนแลดมา ซึ่ง ผมน่าจะ play นี้เนาะ ตรงกลางเราอุดไปเลยก็ได้ปะ หรือยังถ้าอย่างนั้นผมโลกิก่อน play นี้อาจจะดูดีกว่า Super Giant มา เขาก็ Super Giant เหมือนกัน โอเค ว้าเขาเป็น Living Tribunal ถ้าผมหมอบ Living Tribunal ไว้ไม่เห็นไม่น่าไหวป่ะ แต่ต้องเล่นนะ เพราะไม่รู้หรอกว่าเราหมอบ Living Tribunal ไว้ จริง ผมผ่าน เพื่อเล่น Infinaut ได้ นะครับ
หวัดดี
โหแล้ว mana เราใช้ไม่เต็มที่อะดิ เราได้แค่นี้ มาดูกันว่า Living Tribunal ที่เราเป็นโลกิกับ Living Tribunal ของแท้ใครจะแรงกว่ากัน ปิด emote ไว้กันโดน BM และไปดู
สวัสดี ยินดีที่ได้พบ
ยังไง เขาเป็นเฮล่าปะ ที่จริงเราไม่น่าเล่น Living Tribunal ไหม
ข้าสนใจปริศนา
ก็เธอนั้นเราไม่มีอะไรเล่นแล้วเลย เป็น Infinite ครับ มีไอรอนแมนไหม มีด้วยนะ ทำไปเล่นไป
จงกลับมา
ยังไง
เหล่าสมุนของ
ขอแค่อยู่คนละโลกับออนสลอตก็พอครับ โอ้โห แล้วเขายังกระจับวาง แล้วยังไง ซัมเมอร์ครับ โอ้โห เกมนี้ GG ครับ
เสมอกัน
มาลุยกันต่อครับ เปิดมาก็พี่แคทได้สไปเดอร์วูแมน เรียกได้ว่าเยี่ยมนะ อีกฝ่ายอาริเชมเราอยากได้ คาซันดาโนวามากๆ นิโกะไปก่อนเลยลูก แปลงร่าง เป็น เลนฮักสวย เขาเป็นอาริเชมด้วยนะ Energy เขาล้นๆเลย แอสการ์ดครับตรงกลางเราเล่นไนท์ฮอลเลอร์เลยดีกว่า ไป turn 3เรามีทั้ง Marvel Boy ทั้ง Copycat ซึ่งถ้าเราเปิดก่อนเราเล่น Marvel Boy น่าจะดีกว่า คอสโมครับ อย่างนี้ผมเปลี่ยนแผนเป็น Mockingbird เลยแล้วกัน เอ้ย Mockingbird ไม่ได้ เราไม่ใช่อาริเชม เล่นอาริเชมจนหลอนนะ turn 3มี4 Energy นะ ไม่ใช่นะ Marvel Boy เนี่ยถูกแล้วครับ เขาเป็นคิตตี้พายและเอ็มบาคูที่ใส่มาเองนะเหรอ
เรา
เราแมกนิโต้ทำอย่างนี้
คืออนาคต
ไม่เป็นไร ทางซ้ายเราแรงจัด ตรงกลางเรา Mockingbird ได้ turn นี้ไม่น่าจะแพ้ปะ ที่แอสการ์ดเราไม่น่าแพ้นะครับ เรามีชังชีต่อยแมกนิโต้ได้ด้วย แอสการ์ดได้จั่วก็พอ เรียบร้อย โอเคเลยนะ แบบนี้ครับ โห ผม snap ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ snap
แล้วก็เล่นเป็นคาซันด้าขวา แล้วก็ทีหน้ากลาง เธอหน้าก็เป็นชังชีเคสบิชอปได้ สวบ18 power ม็อบได้อะไรอย่าบอกว่าได้ชางชีนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ อะไรอ่ะ พี่ม็อบเอาให้อ่ะ ทำเป็นเล่นไปนะ โอ้โห1 ใน 4ที่เขาได้ชางชี ปวดเฮดเลยทีนี้ เรามี play เดียวปะ คือชางชีกับฮอกอายครับ Copycat ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ปะ ถ้าเป็นสไปเดอร์วูแมนเราเปิดก่อนเนี่ยเราได้ลดแค่ตัวเดียวอะ หรือว่าเป็นกระรอก ถ้ากระรอกก็เล่นกับ Marvel Boy ได้ไง ถ้างั้นชางชีกระรอกได้นะ เราทิ้งขวาโอเค GG ครับเขายอมถอย
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ และเรา snap มือแรกปะล่ะ
Snap
พร้อมปิด emote ด้วยอันนี้สำคัญ เราเจออดิเชมที่เรามีคาสซันด้ามือแรก เรา snap ได้นะ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็น deck ฮอกอาย มีคาสซันด้าอะไรอย่างนี้ แต่เขายังอยู่โอเค ดีมไดเมนชันเอ้ยไม่ใช่ดีมมิลเลอร์ไดเมนชัน ทีหน้าได้เลยครับ ฮอกอาย
กำลังเล็งเป้าหมาย
โอเค ยังไงผมก็อยากคาซันด้านะ turn นี้นะครับ ทางขวาปลอดภัยที่สุด จัดไปเลย เป็นว่องอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นอาริเชม combo ปาฏิหาริย์หรือเปล่า และคอรินวิงตัดกระลอกเราไป และเขาได้ซูเปอร์สเกลที่เราไม่มีการ์ด ongoing ใน deck อยู่แล้ว โอเคอยู่นะ โห ถ้ากระลอกอยู่นี่เรากระลอก Marvel Boy ได้เลยนะเนี่ย เสียดายเลย ไม่เป็นไร เราโลกิแล้วกันครับ เราค่อนข้างได้เปรียบนะ ได้ควินเจ็ตซะด้วย ชาโดว์คิงมาแล้วฮะ เขาจ่ายมาเลยนะ พร้อมกับมอร์กิ้งเบิร์ด โอเค งั้น turn นี้เราไม่เล่นให้ทีน่าติดแล้วกัน เอ๊ะ หรือเล่นดี ถ้าทีน่าติดอะเราได้บวก3คิตตี้แค่บวก1เอง งั้นเป็น play นี้ดีกว่า play นี้ดีกว่า แน่ๆมีบีทยก Shadow King ขึ้นซะด้วย Copycat ได้อะไรอ่ะ
ทีมยังขาดคนอยู่นะ
ได้อาริเชม เขา Shadow King ตรงกลาง turn หน้าปะ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ในกรณีนี้ เขาซุปสเกลปืนเจ็ตเราไปดีกว่าผมลืม
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
แย่แล้ว เพเราคืออะไร กีกันโตไหม กีกันโตแล้ว Mockingbird ก็เซอร์ไพรส์เขาได้ดี อีกเพลงหนึ่งคือเอาตอน ขวา ซึ่งผมว่าไม่แรงเท่าไหร่ปะ ถึงเราจะชางชี Mockingbird ใบนี้ก็ได้นะครับ ตรงกลางเนี่ยเขา Shadow King ชัวร์ๆป่ะผมว่า เพราะฉะนั้นตรงกลางเราจะหายไปเท่าไหร่ หายไปเยอะ ที่หน้าเราได้รับ2ทีหายไป6ต่ำแล้วอะ แต่เขาได้ควีนเจ็ตไปเขาเล่น play ได้หลาย play เลย แต่ถ้า อยากรู้ก็ต้องไปดูครับไป ปิด emote ด้วยโอเคปิดแล้ว เรากีกันโตไง เขาไม่ Shadow King เหรอ อ๋อผมแปลกใจ Shadow King ขวาเหมือนเดิมคริสตันตัวหนึ่งเท่านั้น ก็หมายความว่าเกมนี้ GG ครับผม
ชัยชนะ